ทุกคนเคยไหมคะที่ถ่ายรูปออกมาแล้ว แต่ตัวแบบเนี่ยอยู่ตรงในจุดที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่ไม่สวยพอที่เราจะ อ่าเอาไปลงโซเชียลใช่ไหมเราอยากจะขยับไปซ้ายบ้างนะคะ ให้เห็นวิวชัดเจนหรือว่าอยากจะย่อรูปให้มันเล็กลงสักหน่อยนะคะ แล้ววันนี้เรามีวิธีนะคะ ที่จะทำให้ภาพเนี่ย มันดูสมบูรณ์แบบเหมือนเดิม โดยที่ AI มันจะคำนวณให้เรานะคะ background ก็ยังเหมือนเดิมเป๊ะเดี๋ยวลองไปเล่นดูนะคะ แอปที่เราใช้วันนี้ก็คือน้อง canva ตัวเด่นของเรานะคะ เริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ เลือกรูปมาหนึ่งรูปนะคะ แล้วเราก็แตะ ที่รูปค่ะ อย่างนี้และแล้วเราก็กดที่ Effect ค่ะ Effect นะคะ แล้วเราก็เลือก Magic Grab นะคะ ปุ๊บ นะแล้วเราก็ อ่า AI มันคำนวณให้แล้วนะคะ แล้วก็แตะที่จุดที่เราเลือกค่ะ แล้วเราก็กด เลือกเลือก เอาให้ AI คำนวณสักหน่อยนะคะ ปึ้ง AI คำนวณเสร็จแล้วเราก็สามารถโยกได้เลยค่ะ เราจะโยกไปทางซ้ายโยกไปทางขวา นี่ มันเลิศนะคะทุกคนทุกคน แล้วภาพนะคะ background เนียนกริบเลยค่ะ
Wow.
AI คำนวณให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าภาพมันจะแหว่งนะคะ ไปลองเล่นดูนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีแบบนี้ก็ติดตามไว้นะคะ